นะก็สำหรับวันนี้เนี่ยจะมาสาธิตการให้ AI นะครับช่วย generate keyword คือเป็น metadata ทั้งหมดเลยนะครับ title keyword แล้วก็ description คือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สร้างภาพออกมาได้แล้ว หรือว่าถ่ายภาพแล้วเนี่ยแต่ไม่รู้จะเอา keyword คำว่าอะไรบ้างนะครับ ฝังลงไปในภาพ ไม่รู้ว่าจะเรียงประโยคยังไงในเรื่องของคำอธิบายภาพหรือว่า title ด้วย ดูคลิปนี้นะครับ จะเข้าใจกระบวนการทั้งหมดนะครับผมไปคือปกติเนี่ยการใส่ Metadata ในแบบวิธีดั้งเดิมนะครับแล้วก็จะใส่จากโปรแกรม Illustrator นะครับสำหรับคนที่ใช้โปรแกรมนี้วาดภาพขายนะครับผมอย่างอันเนี้ยอ่ะผมมีตัวอย่างงานอันนี้อยู่นะครับ คือการฝัง Metadata เนี่ยปกติผมจะฝังจากตั้งแต่ไฟล์ AI เลยนะครับแล้วผมก็จะเซฟเอาไว้เป็นต้นฉบับ พอเซฟเป็น EPS เวอร์ชัน10 นะครับ เพื่อที่จะเอาไฟล์นี้ส่งนะครับ keyword มันก็จะติดมาด้วยจากไฟล์ AI นะครับอันเนี้ยมันจะใส่ที่ช่องนี้นะ title description แล้วก็ keyword นะครับ วิธีการเข้าก็คือกด Shift Control Alternate I นะครับสี่ปุ่มเลยนะครับ หรือเข้าเมนูไฟล์ก็ได้แล้วก็ file info นะครับเหมือนกัน พอเราเซฟเป็น EPS ใช่ไหมครับ แล้วเราเซฟไฟล์สุดท้ายเป็น JPEG นะถ้าคนที่เรียนกับผมมาเนี่ยจะจำได้เลยครับ ผมจะย้ำเสมอนะเซฟ3ไฟล์ ไม่ว่าคุณจะวาดภาพอะไรก็แล้วแต่นะครับเซฟเอาไว้ 3 ไฟล์ AI คือต้นฉบับ EPS 10 เอาไว้ส่ง แล้วก็ JPEG ก็เอาไว้ส่งเหมือนกัน ในฐานะเป็นภาพประเภท illustration หรือบางเว็บเนี่ยเขาก็จะยังต้องการภาพ JPEG แนบคู่ไปกับ EPS 10 เหมือนกันนะครับ ถึงแม้คุณจะส่งเป็นประเภทเวกเตอร์นะ แต่บางเว็บเนี่ยต้องการ JPEG แนบคู่ไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้เป็นนิสัยนะครับ แล้วมันจะสะดวกเวลาคุณทำหลาย ๆ เว็บ ทีนี้เราจะเอาไฟล์ JPEG นั่นแหละครับ เอาไปอัพเข้า Gemini เพราะว่ามันไม่สามารถอ่านไฟล์ EPS 10 ได้โดยตรงนะครับ คือใน Illustrator เนี่ยมันฝัง metadata ได้ในตัวนะครับ ก็ฝังไปจากในนี้เลยนะครับ หรือไม่ก็ไปฝังใน Adobe Bridge ก็ได้นะครับ สามารถทำได้ครั้งละหลาย ๆ ภาพ แต่หลายคนก็จะติดปัญหาใช่ไหมครับว่ามันก็คิดไม่ออกอยู่ดีว่ามันจะต้องมีคำอะไรบ้าง เรียงประโยคไม่ถูกนะครับว่าคำอธิบายภาพต้องเรียงยังไงที่ปัญหาตรงนี้มันแก้ด้วยการให้ AI เข้ามาช่วยนะครับ ก็คือเราเอา JPEG ที่เราเซฟจากภาพจากงานของเราเนี่ยไปอัปโหลดเข้า Gemini หรือว่า ChatGPT ก็ได้เนี่ยครับผมเซฟเอาไว้ก็จะมีทั้งเนี่ยครับ AI EPS แล้วก็ JPEG อ่ะทีนี้เราก็สลับไปที่ Gemini นะครับ <coughs> นะครับ แล้วก็คลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับ รูปภาพ แล้วก็ไปเลือกรูปที่เราต้องการให้เขาคิด keyword ให้นะครับ แล้วก็ Open นะครับ ทีนี้เราก็พิมพ์ลงไปเลยนะครับ ใส่เป็นประโยคนี้ไปนะครับ ทีนี้ถามว่าเราต้องมานั่งพิมพ์แบบนี้ทุกรอบหรือเปล่านะครับ ก็เราใช้วิธีการ Copy ได้นะครับ สมมุติว่าภาพต่อๆไปนะ อัปโหลดภาพขึ้นมาแล้วก็แค่ Copy ใช้คำสั่งเดิมเนี่ยได้นะครับ แค่ Copy แล้วก็ไปวางในแชทใหม่ นะครับ แค่นั้นเอง นะ อันนี้ผมก็ใส่ไปนะครับ ขอคำอธิบายภาพไม่เกิน 150 ตัวอักษรนะครับ แล้วก็ keyword ไม่เกิน 30 คำเป็นภาษาอังกฤษ นะครับไอใช้สำหรับ stock photo ก็อาจจะเน้นการเอาไปใช้ให้เขาหน่อยนะครับ <coughs> เนี่ยครับเขาก็ถือว่า gen ออกมา ใช้ได้เลยนะครับ Title นะครับ Description Keyword นะครับ ทีนี้จะมีหลายตัวเลือกให้ใช้ด้วยนะครับ Option 1 2 3นะชอบลักษณะไหนก็เราก็ Copy นะครับเนี่ย Copy เอาไปใส่ในโปรแกรมฝัง keyword นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Illustrator หรือว่าใน Adobe Bridge หรือว่าถ้าเป็นสายภาพถ่ายเนี่ยใครที่ใช้ Lightroom หรือว่า Photoshop เนี่ย มันก็มีที่ให้ใส่เหมือนกันนะครับ แล้วก็แค่ Copy ไป ในส่วนของ Title เนี่ยมันจะเป็นชื่อแบบสั้น มันจะเข้าใจอยู่แล้วว่า Title คือชื่อแบบสั้น Description คือชื่อแบบยาว แต่ว่าเวลาเราใส่เนี่ยผมแนะนำว่าช่อง Title กับ Description เนี่ยใส่ให้เหมือนกันไปเลยครับ ก็คือเรายึดเอาคำจากใน Description ไปใส่นะเพราะว่าบางเว็บ Stock Photo เนี่ยบางเว็บก็จะเอาข้อมูลจากใน Title เป็นชื่อภาพ บางเว็บก็จะเอาข้อมูลจากใน Description เนี่ยเป็นชื่อภาพ ถ้าจะให้ใช้ได้กับทุกเว็บ ผมแนะนำว่าให้เอาคำจากใน Description เนี่ยเอาไปใส่กับช่อง Title ด้วย ให้มันเป็นยาวๆแบบนี้เหมือนกัน นะครับ จะได้ผลที่ดีมากกว่าในการค้นหาภาพนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูใน ChatGPT นะครับใน ChatGPT นะครับก็เราใช้ตัวนี้เหมือนกันครับ เครื่องหมายบวกเนี่ยนะ อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ คือถ้าจะให้เชียร์จริงๆนะผมจะ ชอบ ChatGPT มากกว่า เพราะว่า คำที่เขา gen ออกมาเนี่ยมันมีความตรงกับภาพมากกว่า เท่าที่ผมลองดูนะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่ามันทำไมมันถึงตรงกับภาพมากกว่านะครับ แล้วก็ใช้คำถามเดียวกันเลยนะครับแล้วก็กดปุ่มนี้ สำหรับใน ChatGPT เนี่ยผมว่าเขา gen ออกมาได้ครอบคลุมมากกว่า คำสำคัญนะครับ keyword นะอย่างใน Gemini เนี่ย จำนวน keyword จะให้มาน้อย น้อยไปหน่อย แน่นอนว่าภาพนี้ key ของมันก็คือเกี่ยวกับ cloud ใช่ไหมครับ แล้วก็ มีมือที่เป็นตาข่ายตาข่ายเนี่ยนะครับ มือลักษณะนี้ก็จะเรียกว่า wireframe hand นะครับ หรือ mesh wireframe hand ก็ได้ หรือ digital hand AI hand นะครับ ก็ได้เขาก็จะใส่มาเห็นไหม cloud data with AI hand เนี่ยครับ wireframe พวกนี้ ก็ถือว่า gen ออกมา ครบนะครับ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็น Gemini หรือว่า ChatGPT นะครับ เขาอาจจะไม่ได้เข้าใจว่าในแต่ละเว็บ Stock Photo เนี่ยจะเน้นอะไรเป็นพิเศษนะครับ อย่าง ใน Shutterstock จะเน้นใน description แต่มันจะมีคำคำหนึ่งที่มันหายไปนะครับ ก็คือเทคโนโลยี มันไปใส่ใน keyword ใช่ มันครบ แต่ว่ามันไม่รู้ว่าแต่ละเว็บให้ความสำคัญกับตำแหน่งไหนมากกว่ากันนะครับ ระหว่าง description กับ keyword ซึ่งอันนี้มันก็เป็นพื้นฐานที่เราควรจะรู้ โอเคแหละ มันช่วยให้ส่วนหนึ่งแล้ว แต่ผมก็จะต้องเอาคำว่าเนี่ยเทคโนโลยีเข้าไปใส่ใน description ด้วยไปแทรกคำไหนก็ตามนะครับ เพราะว่าคำว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นหมวดหมู่ใหญ่ที่สำคัญกับภาพลักษณะเนี้ย มันก็เป็นภาพในแนวเทคโนโลยีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคำนี้ มันพลาดไม่ได้ เห็นไหม นะผมถึงบอกว่าถ้าเราเข้าใจภาพของเราเป็นพื้นฐานเนี่ย มันจะช่วยให้มีประสิทธิภาพมากกว่า นะครับ AI มันช่วยเรามาประมาณ 60-70% แล้ว ที่เหลือเราก็ต้องดูด้วย ดูให้เป็นด้วย นะครับนะคุณก็ copy นะครับ ก็ลากปาดแล้วก็คลิกขวา copy นะครับ แล้วก็เอาไปใส่นะแล้วคุณก็เอาไปใส่ในช่องที่ใส่ keyword ทีนี้เวลาใส่ที่ช่อง keyword นะครับ ให้กด Shift Control V นะครับ นะหลักการมันจะมีอยู่แค่นี้แล้วคุณก็กดโอเคแล้วก็เซฟไฟล์นะหรือจะเอาไปใส่ในขั้นตอนของการส่งก็ได้ครับ พออัปโหลดไปแล้วเนี่ยมันจะมีหน้าที่เขาให้เราใส่พวก keyword จัดการ เลือกหมวดหมู่พวกนี้นะครับ ก็ไปใส่ที่ตรงนี้ก็ได้ก่อนส่ง บนเว็บไซต์ Stock Photo นะครับ แต่วิธีนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันต้องทำแบบนี้ทุกภาพนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลา นะครับทำอย่างน้อยๆเนี่ยทำในโปรแกรมที่คุณใช้ ในเครื่องให้เสร็จ อย่างของผมใช้ Illustrator ผมก็จะฝังใน Illustrator นะครับ แล้วพอคุณเซฟ ไฟล์เนี่ย เวลาคุณอัปโหลดภาพนี้ขึ้นไปบนเว็บไซต์ไหนก็ตามนะครับ รายละเอียดต่างๆที่เราใส่ไปครับ Title Description Keyword มันจะติดไปกับภาพเลย เวลาอัปโหลดไปยัง Stock Photo เนี่ย มันไม่ต้องไปทำอะไรครับ อย่างมากก็แค่เลือกหมวดหมู่ แล้วก็กดส่งไปนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมก็จะเห็น มีคนทำเครื่องมือที่ช่วยในเรื่องนี้ออกมาหลายเจ้าอยู่นะเราใส่ภาพเข้าไปเขาก็จะ เหมือนกับว่ามีการ gen พวก Metadata เนี่ยออกมาให้แล้วก็ทำการฝังลงไปในไฟล์งานเลย ก็อันนั้นก็จะเป็นระบบอัตโนมัติตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะครับ ก็ถามว่าใช้ได้ไหมก็ดูความน่าเชื่อถือของเจ้านั้นๆก็แล้วกันนะครับ ใช้ได้แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ เราต้องมีความเข้าใจในเรื่องงานของตัวเองเป็นพื้นฐานก่อนว่างานแบบนี้มันควรจะมีคำว่าอะไรใส่ลงไปบ้าง เพื่อให้ ผลการค้นหาเนี่ยดีที่สุดนะบางเจ้าก็อาจจะให้ใช้ฟรี บางเจ้าก็อาจจะเก็บเงินนะครับ เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าวิธีที่ผมแนะนำเนี่ยอันนี้ฟรีนะครับ เพราะว่าอย่าง Gemini อย่างหรือว่า ChatGPT เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้แบบเสียตังค์นะครับ แต่ว่ามันอาจจะกึ่งกึ่งอัตโนมัติหน่อย เพราะว่าเราต้องอัปโหลดภาพขึ้นไปนะครับ พอเราได้คำศัพท์มาเราก็เอามาใส่ในโปรแกรมต่างๆ ที่เรามีอยู่ จะไม่ได้แบบอัตโนมัติ 100%เหมือนเครื่องมือที่คิด keyword ให้แล้วก็ฝัง keyword ลงไปในไฟล์เลยนะครับ แบบนั้นเนี่ยจะอัตโนมัติแทบจะ 100%นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมอาจารย์ขุนพลจากขุนพลกราฟิกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ